ก็เนื่องมาจากพี่คนนี้นะครับคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากจะดูคันนี้นะ ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับนะเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะคันนี้เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะ ก็ตามคอมเมนต์นะครับ อยากจะดูคันไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เราก็จะเจอกันทุกวันนะเวลา 18:30 น.นะ 6:30 นก็จะเจอกันเนาะ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายคันนี้ก่อนนี่นะครับ นี่นะบท4708 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่นะ ขอดูเล่มรายละเอียดนิดนึงว่าคันนี้เป็นรถปีไหนเนาะก็วันนี้วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ 5 ตุลา 2538 นะ นี่ครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ ดีเซลนะคันนี้นะนี่ครับ สีน้ำเงินนะครับ สีตรงเล่มนะแต่สีไม่ค่อยสวยนะ BD25 นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ จะดูรอบๆคันกันก่อนดีกว่านะ เป็นกระบะหัวเดี่ยวรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับคันนี้ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูรถก่อนได้นะ รถเขาใช้งานอยู่นะคันนี้นะรถเครื่องดีนะคันนี้แต่เดี๋ยวรีวิวรอบๆคันก่อน นะแต่จะไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ จะดูคัสซีครับอันดับแรกนะ พยายามมุด นะพยายาม หามุม นะ ตามคัสซีต่างๆ คัสซีนะ ก็มุดเปื้อนไม่เป็นไรครับยังไงก็ขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งก็พอนะ อันนี้มีการชนหลังด้วยนะ การชนหลังด้วยนะ นี่นะ ไม่มียางอะไรนะครับวันนี้ อันนี้ไม่มียางอะไรนะ คัสซียังไม่มีปะนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะคันนี้ นี่ครับภายนอกก็จะประมาณนี้เนาะ กระจก ดีไม่แตกกระจกไม่แตกนะ ดูฝั่งคนข้างๆสักหน่อย ดูมาเป็นกระจกมือหมุนนะคันนี้นะ ครับ ใช้งานได้ จอโค้ง บอดี แต่ภายในใช้ได้นะ ภายในใช้ได้นะครับ นี่นะ โอเคเลย ภายในโอเค นะ ไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง นี่เนาะ ฝั่งคนขับนะครับ ฝาแดงจอโค้งนะครับคันนี้นะครับ ไม่จอโค้ง เลขไมล์อยู่ที่ 285,516 นะ ลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะครับ กุญแจเดี๋ยวเข้าเกียร์ว่างก่อนนะเบรกมือนะครับ มาลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะ สตาร์ททีเดียวติดเลยครับ โอ้มีลมเนี่ย มีลมออกมานะแต่มันไม่ค่อยเย็นนะ เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว มีแอร์ด้วยพวงมาลัยธรรมดานะครับวันนี้นะพวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่มีแอร์แต่มันไม่เย็นนะอาจจะมี ลมเดี๋ยวต้องไปเช็คนะครับแต่ว่ามันมีลมออกมานะ ก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะ ไป นี่นะครับเครื่องยนต์นะ นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับคันนี้ BD25 นะ ไปดูจ่าๆเลยนะครับ น้ำวนนะ ไม่ไอนะครับคันนี้ โอ้ เดินเบาได้แต่ไม่มีสะดุดนะอันนี้ ก็สำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงคันนี้นะเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 75,000 นะ 75,000 นะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเนาะ ยังไงก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขานะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อน ยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าก็เวลา 18:30 น.เหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่ให้พลาดก็กดติดตามไว้ เนาะเวลาลงคลิปใหม่ลงรถใหม่จะได้ทันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ